มาดูคุณติ๊กชีโร่ก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณติ๊กชีโร่ก็เป็นหัวเรือใหญ่นำทีมคุณจิ๊บวสุศิลปินกว่า สามสิบสอง ชีวิตครับส่งกำลังใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมผ่านบทเพลงน้ำท่วมไม่มิดใจที่เจ้าตัวเนี่ยแต่งขึ้นจากประสบการณ์ที่ไปลงพื้นที่จริงพร้อมควักกระเป๋าทำ เอ็ม วี เป็นการมอบกำลังใจครับแล้วก็มีการเปิดตัวครั้งแรกในรายการเจาะใจเทปปันน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาครับ
สิ่งที่สะเทือนใจมากที่สุดก็คือมีคนฆ่าตัวตายนะทำอัตวนิบาตกรรม นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราต้องช่วยเราต้องช่วย ผมก็เลยคิดคำขึ้นมาคำหนึ่งคำนั้นก็คือว่าอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ จากวันนั้นผมก็รวบรวมศิลปินเข้าไปทำงานในห้องอัดทันที แล้วก็เรียกเพื่อนๆมาร้องเพลงกัน กลายเป็นเพลงที่ชื่อว่าน้ำท่วมไม่มิดใจ และวันนี้ก็เลยมานำเสนอผ่านทาง บริษัท เจ เอส แอล ที่มาช่วยกันคนละไม้คนละมือ
โครงการครั้งนี้เนี่ยจริงๆเกิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ศูนย์เลยเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกว่ามาจาก มาจากจิตบริสุทธิ์ของพี่ติ๊กชีโร่จริง
แต่ว่าถ้าใครมีจิตกุศลแล้วก็ต้องการที่จะช่วยสนับสนุนนะครับสำหรับกองทุนอันนี้ก็ ส่งมาได้นะครับ ชื่อกองทุนน้ำท่วมไม่มิดใจ นี่ก็เป็นชื่อเพลงนะครับ ส่งมาได้ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาประชาอุทิศ หมายเลขบัญชี แปดหกเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง สองสองสองสี่ ครับ
และเมื่อคืนเราก็ยังได้เห็นน้ำใจพี่น้องคนบันเทิงและประชาชนที่มาร่วมรับบริจาคและแพ็คถุงยังชีพเพื่อส่งไปยังผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆ แม้บ้านตัวเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ
ผมเนี่ยโตมากับน้ำท่วมมาตลอดเกือบทั้งชีวิตนะครับ เด็กๆอยู่ที่แถวท่าเตียน น้ำก็ท่วมท่าเตียน พอมาอยู่แถวบางกรวย น้ำก็ท่วมบางกรวยลอยกระทงที่บางกรวยหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่รามอินทรา น้ำก็ตามมาท่วมรามอินทราอีก เพราะฉะนั้นแล้วผมเข้าใจเลยว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมลำบากจริงๆครับ บังเอิญว่าบ้านที่อยู่รามอินทราเนี่ย ก็ถมสูงอยู่แล้ว ก็รู้สึกสะใจนิดหน่อย เพราะว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงหลายคนที่ไปเยี่ยมบ้านแล้วก็อำว่ามึงจะถมหาน้ำท่วมทำไมหนีน้ำท่วมเหรอผมถมสูงสองเมตร เป็นไงล่ะ และวันนี้ก็มาถึง
ครับ สุดท้ายแล้วปีนี้ไม่รอดจริงๆฮะ โดนหนักมาก แล้วแบบคนที่บ้านผวากันมากเลย กลายเป็นว่าไม่ได้นอนอดหลับอดนอนกันหมดเลย เพราะน้ำมานี่แบบท่วมเตียงนอนไม่ได้ ที่บ้านทำค้าขายวัสดุก่อสร้างทำธุรกิจอยู่ ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ย อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นเหล็กหมด ขึ้นสนิมเสียหายหมดครับตอนนี้ก็คือมันไม่ทันแล้วก็ก็ปล่อยมัน คือทุกคนมีชีวิตรอดอยู่ก็ถือว่าเยี่ยมยอดแล้วอะไรเงี้ย คือตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมการที่บ้านกรุงเทพอยู่ คือตอนนี้ผมอยู่จังหวัดนนทบุรี อยู่อยู่แถวแถวปากเกร็ดครับ
เนี่ยอยากแจ้งไปยังคนที่กำลังประสบเอ่อเรื่องของภัยน้ำน้ำท่วมอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วกำลังห่วงเรื่องของบ้านตัวเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจะต้องมีสติแล้วก็เอาชีวิตของตัวเองให้รอดก่อน หลังจากที่น้ำหยุดท่วมแล้วบ้านคุณจะเหลือไม่เหลือเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งเราที่อาจจะไม่ได้น้ำท่วมเนี่ยนะครับก็จะส่งกำลังใจส่งทรัพย์สินส่งของไปช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบภัยในภายหลังอย่างแน่นอนครับเชื่อว่าคนไทยมีน้ำใจฮะน้ำท่วมไทยยังไงน้ำใจก็ท่วมตามด้วยครับ
นี่คือแรงใจจากคนไทยด้วยกันนะครับ ไม่เว้นแต่หนุ่มพิการคนนี้ครับ ที่มีน้ำใจร่วมส่งความช่วยเหลือไปยังพี่น้องผู้ประสบภัย นี่แหละครับที่เรียกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันครับ